สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีครับ มื้อนี้ในสวนก็บ่มีหยังเฮ็ดหลายดอกจ้าเพื่อนๆ ว่าสิลองมาตัดผักปังเบิ่ง แล้วก็มาเบิ่งว่าลมเพิ่นแฮงหลายจ้าเพื่อนๆ ลมแฮงอีหลี มาเบิ่งว่ามุ้งเพิ่นสิเป็นจั่งใดแหน่จ้า ก็โอเคอยู่ นี่จ้า มื้อนี้มาตัดผักปัง เดี๋ยวพาเพื่อนๆ มาเบิ่งหมากม่อน พอได้กินอยู่จ้า แต่ว่าบ่หลายดอกจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองตัดใหม่เนาะ มาลองตัดใหม่ มาลองตัดเบิ่ง บ่ลองก็บ่ฮู้ นี่จ้า เริ่มแดงละ นี่จ้า เดี๋ยวส่วน ลองตัดผักปังก่อนเด้อจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเบิ่งนำสูเด้อจ้าว่าเฮ็ดแบบใดเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่ง นี่จ้า ตัดแล้วจ้าเพื่อนๆ ลองตัดเบิ่ง นี่จ้ะ ใบบ่งามจะก็จะริมออกไปเลย ใบที่อยู่ข้างล่างน่ะจ้ะ เดี๋ยวถ้าเราบ่ตัดให้เพิ่นนี่ จะเป็นการสะสมพวกแมงอิหยังพวกนี้ เพราะว่าสูบ่ได้กางมุ้งให้เพิ่นจ้ะ บ่ได้คลุมอันนี้ให้เพิ่น คลุมเน็ตให้เพิ่น นี่จ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่ตัดผักปัง เอาส่วนยอดเพิ่นออก แล้วตัดใบเก่าออกหมดเลย เหลือไว้แต่ต้นเพิ่นจ้ะ
พรวนดินข้างๆ ต้นผักปังจ้า เตรียมใส่ปุ๋ยขี้ไก่ให้เพิ่นจ้า
ละนิดละหน่อย
โรยด้วยปุ๋ยขี้ไก่จ้าเพื่อนๆ หลังจากโรยด้วยขี้ไก่แล้วก็เอาดินที่อยู่ข้างบนนี่จ้ะ พรวนๆ ผสมลงไปด้วยกันจ้า และหลังจากนั้นก็รดด้วยน้ำซาวข้าวจ้ะเพื่อนๆ
จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยอดไอ้ผักปังที่ตัดไปเมื่อกี้นี่เนาะ สุก็จะเอาใบเพิ่นออกก่อนจ้า ดีเอาใบเพิ่นออกเนี่ย เอาไปกิน เด้อ ใส่ตะกร้านี่ นี่จ้า เอาใบออกก่อน เบิ่งเพิ่นสิเกิดให้เราบ่ เดี๋ยวสิเสียบไปแบบนี้ก่อน แล้วก็เอาดินถมจ้าเพื่อนๆ ดินถม เดี๋ยวยอดนี้คือกันนะจ้า นี่จ้า สุรีใบออกแล้ว จะจิ้มแถวที่ว่างเลยจ้าเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วจ้า มื้อนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้าเพื่อนๆ ถ้ามาคอยเบิ่งว่าใบใหม่เพิ่นสิโป่งออกมาให้บ่ แล้วต้นที่สุลองปักชำลงไปนี่ เพิ่นสิแข็งแรงเป็นต้นมาให้เฮาอีกบ่จ้า นี่จ้ะ ตัดใบออกหมดเลย อันนี้ยอดเพิ่นเด้อจ้ะ ยอดที่เอามาปักชำเมื่อกี้นี่ ตรงนั้นก็ยอดที่เอามาปักชำ อันนี้ต้นจริงเพิ่น นี่จ้ะเพื่อนๆ ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่ลองก็บ่รู้จ้า นี่จะเป็นยอดที่ปักชำเด้อจ้ะ อันนี้ต้นจริงเพิ่น นี่จ้ะ จะเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้จ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ